แบบนี้มันก็ไม่ตายอยู่คนเดียวแม่งโคตรสบายลืมให้หมดไอ้เรื่องวันๆไม่ต้องไปสนให้มันทรมานอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องไปกลัวมันจะเจ็บอีกแล้วแล้วเรื่องที่เจอก็ลืมกันไปฉันไม่มีเธอฉันก็ไม่เป็นไร
ลดความโศกเศร้างั้นเราต้องแยกกันไปดกดื่มเหล้าให้เราไม่ลืมมันประโยคบอกเราชัดเจนคือเลิกกันละครน้ำเน่าฉันไม่ต้องการมันเรื่องราวเก่าๆที่เราได้ผ่านมาเธอลืมไปเถอะเพราะมันแค่ผ่านตาให้เธอหันหลังและอย่าได้กลับมาครอบครัวที่วาดฝันให้เธอเลิกศรัทธาและความรักของเราให้มันจบหมดไปให้บุหรี่มันบรรเทาในทุกลมหายใจเดี๋ยวความเจ็บไม่เคยเบาผมก็ยอมหายไปก็มันจบแค่เราแล้วไม่ต้องไปหาใครตอนอยู่ด้วยกันไม่เคยจะดูแลไล่ฉันออกไปแบบนี้คงดูแฟร์เธอคงชอบผู้ชายเสื้อผ้าที่ดูแพงเพราะสภาพของฉันมันคงไม่ดูแมนไอ้
อ่ะเอาเน็ตกูเป็นไรอ่ะ ไอ้อย่าทะเลาะกันอย่าตีกันอย่าตี อะไรเงี้ย
อยู่แบบนี้มัน
เหี้ย
โอ้ยอ่ะ
ก็ไม่ตายอยู่คนเดียวแม่งโคตรสบายลืมให้หมดไอ้เรื่องวันๆไม่ต้องไปสนให้มันทรมานอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องไปกลัวมันจะเจ็บอีกแล้วแล้วเรื่องที่เจอก็ลืมกันไปฉันไม่มีเธอฉันก็ไม่เป็นไร
อ๋อโทษเพื่อน
คอยเตือนตัวเองอย่าหันหลังกลับไปเอาคำพูดมาลงเพลงแล้วมันผ่านจากใจเรื่องราวทั้งหมดที่ฉันเล่าผ่านไม่เอากลับมาไม่ได้แล้วเพราะมันช่างห่างไกลปล่อยวางทั้งหมดให้มันเป็นอดีตทำให้มันจบจบไม่ต้องกลับไปอีกให้มันหลงเหลือไว้แค่เป็นรอยตำหนิเจอเรื่องแย่ๆแค่ปัดไปสิแต่นั้นยังไม่ลืมเนี่ยแหละประเด็นเฟซเด้งขึ้นมายิ่งน้ำตากระเซ็นเรื่องราวมากมายที่ฉันผ่านมาเต็มมันจะติดอยู่สองตามันจะผ่านสองเลนแล้วภาพที่วาดฝันที่เราได้คู่กันแต่มาตอนนี้เธอดันไปคู่มันโทษทีนะเธอที่ฉันไม่มีตังค์และไม่มีอะไรไปมัดความสัมพันธ์แต่ก็ผิดเองแหละอ๋อที่ดันบอกเลิกเธอเพราะสภาพของฉันมันดูไม่ได้เลยทำดีขนาดไหนก็ไม่ได้ใจเธออ๋อแต่ก็รู้ดีแหละว่าเธอคงไม่ได้กลับมาเพราะค่ำคืนนี้ฉันคงต้องหลับตาแล้วลืมเรื่องราวทั้งหมดของเราที่เราได้ผ่านมา
ไอ้ไปลุมเขาไหมอ่ะเฮ้ย อะไรวะ ฮะ อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ บอลตีใส่ตามะสุมเลยทั้งหมดอะ ทั้งหมด หมดดงอะ สมหัวกันสูบกัญชาให้พวกแก เรียบร้อยเลย ไปห่างหมด นี่ใครเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับสุดหล่อสุดหล่อทำอะไรครับ
อยู่แบบนี้มันก็ไม่ตายอยู่คนเดียวแม่งโคตรสบายลืมให้หมดไอ้เรื่องวันๆไม่ต้องไปสนให้มันทรมานอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องไปกลัวมันจะเจ็บอีกแล้วแล้วเรื่องที่เจอก็ลืมกันไปฉันไม่มีเธอฉันก็ไม่เป็นไรอยู่แบบนี้มันก็ไม่ตายอยู่คนเดียวแม่งโคตรสบายลืมให้หมดไอ้เรื่องวันๆไม่ต้องไปสนให้มันทรมานอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องไปกลัวมันจะเจ็บอีกแล้วแล้วเรื่องที่เจอก็ลืมกันไปฉันไม่มีเธอฉันก็ไม่
เฮ้ยมันเปิดอันตีใส่กู เยส อันตีไซตามะด้วย โอ้ยเหี้ย ฮะ เออ